รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หงายท้อง
เออเดี๋ยวว่างานทำไมว่าหลับไปนะ
ต้นดูกล้องเมื่อคืน นี่เป็นจุดที่นำศพหมามาฝังไว้ตรงบริเวณวัด ก็ตรงนี้ประมาณ ทั้ง3รอบเนี่ยรวมแล้วประมาณ10ตัวได้เวิร์กเนี้ยครับ เดินรอบวัดแล้วเนี่ย <laughs> เพราะตายรอบวัด
อืม พูด
ตรงนี้คือบริเวณที่สุนัขเสียชีวิตเมื่อวาน
อืม
อีก1ตัว2ตัวตรงนี้
อาจารย์พูดใหม่อีกทีนะ
สุนัขไปกินมาแล้วก็มานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้กี่ตัวครับ
ตรงนี้2ตัวครับอยู่นี่ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่หมาไปกินมาแล้วก็ได้มานอนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
เมื่อวานทั้งหมด6ตัวก็ได้ วิ่งลงคลองไปตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะเจอวันไหน
แต่ท่าทางน่าจะเสียชีวิตแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ
แต่ถ้าเกิดจะให้มันอยู่เฉยๆไม่ได้
อาจารย์นั่นแหละเดี๋ยวภาพนี้หน่อยเดี๋ยวกันนะแป๊บนึงนะ
นี่เลย 2ตัวคู่กัน รวม
จะมาเล่นนะ
ใช่ถูกต้อง มันได้ save ตังค์กันด้วยไง เขาเอามาปล่อยไว้ครับก็ จับได้จับเล่นได้เพราะเขาจะไม่ค่อยดุ ก็ บางทีก็มีโยมมาซื้อลูกชิ้นให้ก็ เช่นคุณโยมพัฒนามาให้อาหารปลาด้วยแล้วก็เลี้ยงลูกชิ้นสู่นักด้วย ก็ท่านเป็นคน ใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือวัด แล้วก็ ทำบุญกับสัตว์ ตลอดครับ
นี่ก็เป็น
เมื่อวานนี้อาตมาภาพก็ได้ไปแจ้งความไว้แล้วเพราะว่าเนื่องจากโดนวางยาถึง3รอบ อาตมาไปแจ้งความเพื่อบันทึกประจำวันไว้เพื่อเหตุครั้งหน้าครั้งข่าวใดโยมมาวางอีกตำรวจเขาได้ทำงานง่ายขึ้นสืบหาง่ายขึ้นก็อาตมาก็ได้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วเจริญพร ก็ขอเจริญพรนะโยมที่อาตมาพาไปดูเมื่อกี้นั้นก็คือสถานที่ฝังศพสุนัข หรือ หมาที่ตายที่วัด ก็เนื่องจากโดนวางยาหรือ อาจจะตายโดยธรรมชาติ ก็ ดูแล้ว3รอบนี้ก็ตายทั้งหมด30ตัว จึง อาตมาคิดว่าต้องโดนวางยาแน่นอนก็เลยอยากจะอ้อนวอนถึงญาติโยม ที่ได้วางยาก็อย่าไปทำร้ายเขาเลยเพราะว่าเขามาอาศัยอยู่ที่วัดอาตมาภาพเป็นพระ ก็ต้องเลี้ยงดูจนกว่าเขาจะตาย อาตมาก็อยากจะอ้อนวอนว่า โยมที่ทำร้ายที่นำยามาวางเนี่ยอย่านำมาวาง เลยเพราะว่าสงสารเขา โยม เอ็ดเขาหรือตีเขาเขาก็จะหนีเราแล้วก็ไม่อยากจะให้โยมสร้างบาปให้กับตัวเองก็ เจริญพรถึงโยมที่นำยามาวางก็อย่ากระทำเลยเพราะมันเป็นการสร้างบาปให้กับตัวเอง ขอเจริญพรโยม